กระเป๋า louis vuitton เนี่ยความฮิตของมันเนี่ยหรือความที่คนหมู่มากใช้เนี่ยมันทำให้กระเป๋าเนี่ยราคาไม่ตก ไม่รีวิวกระเป๋าใบที่ถือว่าเป็นตำนานของ louis vuitton เลยก็ว่าได้ใครไม่มีใบนี้หรือใครที่กำลังเริ่มเล่นกระเป๋าและอยากที่จะซื้อ Benz ขอแนะนำกระเป๋าใบนี้เลยค่ะถือว่าเป็นตำนานของ LV เลยก็ว่าได้เป็นกระเป๋าที่ใช้งานง่ายราคาดีและไม่เจ็บหนัก ในส่วนของคลิปนี้ก็ฝากช่วยกดไลค์และก็กดติดตามช่อง Benz ด้วยละกันนะคะ วันนี้ค่ะ Benz ก็จะมาพูดถึงใบนี้ซึ่งถือว่าเป็นตำนานของกระเป๋า louis vuitton ซึ่งใครที่เพิ่งเริ่มเล่นกระเป๋านะคะหรือคิดจะมีกระเป๋าใบนี้ถือว่าเป็น choice หนึ่งเลยที่ทุกคนอยู่ในแบบ waiting list เลยนะคะว่าอยู่ในใจว่าควรที่จะมี ใบที่ฮิตเลยของกระเป๋า louis vuitton นะคะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นหรือน้องๆมหาลัยก็จะมีไม่ว่าจะเป็น LV Neverfull ไม่ว่าจะเป็น Speedy ไซส์ 25 ไซส์ 30 หรือใบนี้นั่นเอง Alma BB ซึ่งใบนี้ของเขาเนี่ยค่ะทำออกมาได้ดีเลยนะคะเพราะว่ามีให้เลือกหลายแบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหนังแก้วหนังแคนวาสลายโมโนแกรมลายดามิเย่แต่ลายที่ฮิตเนี่ยที่ Benz จะพูดถึงเนี่ยก็จะเป็นลาย ตัวนี้เลยดามิเย่ซึ่งฮิตไม่ว่าจะเป็น LV Neverfull หรือจะเป็นลาย Speedy ทำไมลายนี้ถึงเป็นกระเป๋าลายที่ฮิตเหตุผลของมันเลยมันไม่มีคอไฮที่สามารถจะทำให้กระเป๋านั้นดูเก่าก็คือดูคล้ำและไม่สวยงาม กระเป๋าใบนี้ก็ดูแลง่ายเหมือนกันคือสำหรับ Benz เนี่ยกระเป๋าใบที่ได้มาจากช็อปอะค่ะได้มาใหม่ๆเนี่ยกระเป๋าตัวเนี้ย จะมีลักษณะที่สีเนี่ยออกอมแดงน้ำตาลอมแดงนะคะมันจะมีความรู้สึกว่ากระเป๋าใหม่แต่พอใช้นานๆไปตัวกระเป๋าเนี่ยมีการเฟดลงก็คือจะเป็นเริ่มเป็นสีน้ำตาลซีดๆและจะมีการเปลี่ยนสีสำหรับ Benz เนี่ย Benz เรียกว่ายิ่งมันแบบเปลี่ยนสีมากเพราะเนื่องจากเกิดการใช้งานนะคะสีของกระเป๋าเนี่ยดูลักษณะจะมีสีเขียวเนี่ยค่ะมาปนทำให้กระเป๋าเนี่ยดูคล้ำ แต่ถ้าเป็นตัวใหม่ๆเนี่ยมันก็จะออกอมแดงแล้วก็สีน้ำตาลค่อนข้างดีกว่าตัวที่ใช้งานบ่อย ถ้าใครที่กำลังเลือกกระเป๋า LV ลายดามิเย่ค่ะตัวกระเป๋าจะ ดูว่าใหม่หรือเก่าเนี่ย Benz ว่าดูตรงที่สีของหนังและความ นุ่มของตัวหนังนะคะถ้ากระเป๋าเนี่ยใหม่เนี่ยทรงของหนังเนี่ยจะค่อนข้างที่จะแข็ง ซึ่งราคาขายณปัจจุบันมือสองสภาพดีเนี่ยก็น่าจะเกือบเกือบ 30,000 27,000 แน่นอนเลยค่ะว่าราคาเนี่ยมันไม่ได้ตกมาก แต่ถ้าพูดถึงราคาปัจจุบันนะคะกระเป๋าเนี่ยราคาแบบ 47,000 นะ ถ้าไม่ผิด เพราะว่าไม่ได้ติดตามแล้วว่าตัวกระเป๋าเนี่ยราคาเท่าไหร่ แต่ว่าถามว่าใช้คุ้มหรือเปล่ากับการที่เราซื้อกระเป๋า 40,000 กว่าบาท เบนมองว่ากระเป๋าใบนี้ถือว่าใช้คุ้มค่ะ ใช้งานง่าย ขอบมุมเนี่ยค่ะ เนื่องจากว่าความโค้งของกระเป๋าเนี่ยมันทำให้รอยถลอกที่มุมเนี่ยโอกาสมีได้น้อย เบนไม่เคยเห็นกระเป๋าใบนี้สภาพมือสองที่เละเทะนะคะ ส่วนมากสภาพเนี่ยยังดูสวยงาม มุมเมิมยังดูสวยมีสีเท่านั้นที่จะดูแบบอาจจะ drop ลงจากที่มันควรจะเป็น ใบนี้มีอะไรที่มันดูแล้ว มันน่าสนใจ 1 คือไซส์ของตัวกระเป๋ากำลังพอดีเลยกับคนที่รูปร่าง ไม่ว่าจะเป็นหุ่นท้วมหน่อยหรือผอมหน่อย ถือว่าทำไซส์ออกมาได้ดีทีเดียว และ ไม่ใช่แค่ไซส์ของกระเป๋า มาพูดถึงความจุของกระเป๋าด้วย เพราะตัวกระเป๋านั้นจุมาก คือจริงใบนี้ เบนไม่ได้ทดลองในคลิปเนาะว่าใส่อะไร แต่จริงๆเนี่ยการที่เราใส่มือถือ ซึ่งไซส์ใหญ่กว่าปกติอยู่แล้วเนี่ยมันทำให้เห็นออกมาว่าตัวกระเป๋าเนี่ยมันมีขนาดที่เหลือมาก ซึ่งใบนี้สามารถใส่กระเป๋าตังใบยาวใบกลางใบสั้นได้ดี ถือว่าเป็นกระเป๋าที่มีความจุ ดังนั้นกระเป๋าไซส์นี้ถือว่า มันดูมินินะคะ แต่ ความจุของมันเนี่ยมันเท่ากับ medium size หรือว่า 10 นิ้วและมีฐานที่กว้างขึ้น ด้วยความที่ฐานมันกว้างขึ้นเนี่ยมันก็เลยจุมากยิ่งขึ้น ก็เลยถือว่าเป็นใบที่ เรียกว่าเป็นตำนานหรือฮิตมากจริงๆ หลังจากใส่ลงไปในนี้ข้างในกระเป๋าเนี่ยเป็นอะไรก็เป็นตัวผ้าของมันนะคะ เหมือนทั่วๆไป แล้วก็มีช่องตรงนี้ ซึ่งจะแตกต่างจากแบรนด์อื่นก็ชอบมีซิป อันนี้ก็มีช่องเป็นปกติอยู่แล้ว แล้วก็มีพวงกุญแจตรงนี้ค่ะ ที่เอาไว้ล็อกกระเป๋าถือว่าเป็น signature แต่ถามว่าในชีวิตจริงได้ใช้หรือเปล่าก็ไม่ได้ใช้เนาะก็คือแขวนอย่างนี้ไว้ และนี่ก็คือห้อยแบบนี้ นอกจากนั้นนะคะ ข้อไม่ดีของมันเลยจะว่าก็คือตัวสายเนี่ยมันปรับไม่ได้ แต่ว่ามันทำออกมาได้คือไม่ยาวจนเกินไปนะคะสำหรับเบนเนี่ยเบนมองว่าสายเนี่ยกำลังทำออกมาพอดีทั้ง cross body และตัวแบบ cross ตรงนี้ค่ะ จะเห็นนะคะว่าตัวกระเป๋าก็จะสวย ถ้า cross body ก็จะอยู่ในมุมที่ดูดี กระเป๋าของเขาอะค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นลาย Damier ที่เป็นตัวสีน้ำตาล แต่ความรู้สึกของตัวกระเป๋าเนี่ยมันไม่ได้ให้ลุคที่ดูแก่จนเกินไป อาจจะเป็นข้อดีนะคะของการที่เราซื้อกระเป๋า Louis Vuitton เนี่ย เพราะหนึ่ง คือด้วยความที่ ราคากระเป๋าเนี่ยมันมีหลายหลายราคาไม่ว่าจะเป็น 30,000 50,000 100,000 ซึ่งก็จะแบ่งเกรดของคนที่หิ้วไปในตัวด้วยราคาของกระเป๋า และนอกจากนั้นด้วยความฮิตของ Louis Vuitton เนี่ย คนทั่วไปเนี่ยถือกระเป๋าใบนี้มันเลยทำให้รู้สึกว่ากระเป๋ามันไม่ดูแก่อะถ้า เกิด Louis Vuitton มันไม่ได้ popular ขนาดนี้ แล้วคนที่หิ้วกระเป๋าเนี่ยอายุ 50กว่า50 60เงี้ยกระเป๋าถึงแม้ว่าจะเป็นสีน้ำตาลเนี่ยมันก็จะทำให้ดูแบบไม่วัยรุ่นเลย ก็ดูแก่ อย่างบางคนนะคะซื้อกระเป๋าใบนี้ก็อาจจะมีการ คือ Louis Vuitton เนี่ยมันมีคนเล่นเยอะ ความที่มีคนเล่นเยอะเนี่ยมันจะมีอ c เซสซอรี่ที่นอกเหนือไม่ว่าจะเป็นหูจับที่เอามาพันไว้เพื่อกันคอไฮเป็นรอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีแบบการตกแต่งอะไรมากยิ่งขึ้น จริงๆเลยอะสำหรับใจจริงเบนซ์มองว่ากระเป๋า Louis Vuitton ลาย Damier ที่เป็น azur สีขาวอะค่ะ ตัวนั้นเนี่ยค่ะ เป็นกระเป๋าใบที่สวยน่ารักเหมาะมากคือการใช้กระเป๋าโทนนั้นนะคือดูผู้ดีดูคุณหนูมากมากกว่าใบนี้ แต่ถ้าพูดถึงความใช้งานง่ายของตัวกระเป๋าเราก็ต้องยกให้กับตัว Damier ตัวสีน้ำตาลตัวนี้เลย สำหรับคลิปเนี้ยค่ะ ความที่มันไม่เจ็บเนี่ย คือที่เป็นอธิบายเพราะว่าราคากระเป๋าเนี่ย จากการว่าซื้อมา 35,000 แล้วประมาณผ่านไป 2-3 ปีอย่างเงี้ยยังขายได้ 27,000 แล้วเราก็ใช้อยู่เงี้ยกับราคากระเป๋าเนี่ยมันไม่ได้ลดไปกว่า 10% เลยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะต้องขึ้นอยู่กับ สภาพของกระเป๋าด้วยว่าคุณใช้กระเป๋ามาลักษณะเป็นยังไงดูแลกระเป๋าดีหรือเปล่า ถ้าคุณดูแลกระเป๋าดีโอกาสที่จะขายต่อหรือการขาดทุนเนี่ยก็จะน้อย แต่ถ้าคุณดูแลกระเป๋าไม่ดีมันก็คือต้องขายของตามสภาพ สำหรับน้องๆนักศึกษานะคะที่ติดตามคลิปนี้ค่ะ ถือว่าใบนี้เป็นใบที่น่าลงทุนหรือน่าใช้แล้วก็ใช้งานง่ายแล้วก็ดูดีมากด้วย ยังไงวันนี้เบนก็ขอฝากตัวกระเป๋า LV Alma BB นะคะไซส์ BB ไซส์ BB แล้วก็ตัวนี้ให้กับทุกคนไปอยู่ในใจด้วยถือว่ามันเป็นตำนานของกระเป๋าเลย จะไม่รีวิวกระเป๋าก็ไม่ได้ ถามว่าถ้าซื้อมาใช้อีกเนี่ย คือบางครั้งเนี่ยเราซื้อมาเราใช้เราเบื่อใช่ไหมคะ เราขายเพราะมันแบบเทรดคล่อง เราก็กลับไปซื้อใหม่ถ้าเราอยากได้ แล้วนอกจากคือตัวนี้ที่บอกไปตั้งแต่ต้นๆว่ามันมีหลายหลายลายหลายหนัง คือตัวหนังแก้วก็ดีมาก คือเบนเคยใช้ตัวหนังแก้วที่เป็น เปลือกมังคุดอะค่ะตัวนั้นก็ดีมากเลยนะคะถือว่าหนังแก้วอะคือเขาทำมาได้ดีมาก ถ้าเป็นตัวเปลือกมังคุดอะค่ะเบนเคยใช้กระเป๋าตังค์อะคือจำได้ว่าซื้อมา หมื่นต้นๆมั้งหรือหมื่นกลางๆมั้งแล้วเวลาขายต่ออยู่ประมาณ 7-8 พันอะไรเงี้ยซึ่งราคามันไม่ได้ตกมากเลยทั้งที่เบนใช้กระเป๋าเนี่ยประมาณหลายปีแล้ว ก็ถือว่ากระเป๋า louis vuitton เนี่ยความฮิตของมันเนี่ยหรือความที่คนหมู่มากใช้เนี่ยมันทำให้กระเป๋าเนี่ยราคาไม่ตกแต่คือถ้าใบไหนเนี่ย มันไม่ฮิตคนมันไม่ใช้คนมันไม่ตามหาก็ต้องทำใจไว้เลยค่ะว่ากระเป๋าใบนั้นเนี่ยราคาตกแน่นอน ยังไงค่ะวันนี้คลิปนี้ไม่ว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่ชมน้องๆหรือใครก็ตามก็ยังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะว่ามีหรือเปล่า LV Alma BB หรือฝากกดไลค์ให้กับคลิปนี้แล้วก็กดติดตามให้กับช่องเบนด้วยนะคะยังไงก็ฝากลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ